ดวงความรักของคนเกิดวันพุธประจำเดือนธันวาคม2513ค่ะดูสถานะที่เป็นครอบครัวสถานะที่เป็นแฟนกันและก็สถานะโสดนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนะคะดาวพระศุกโคจรไปอยู่ในเรือนชะตาวินาศก็หมายความว่าบางทีความ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ครองเนี่ยมักจะไม่ค่อยหวานนะคะหรือบางครั้งวินาศมันก็จะแปลว่าบางทีเราอาจจะมีแอบแฝเพื่อใครสักคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือเป็นคนคนของเราแอบเพื่มใครสักคนก็ได้เพราะฉะนั้น,นความรักมันจะไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสเพราะฉะนั้นถ้าหากรู้สึกว่ามันห่างไกลกันมันไม่ได้ดูแลเอาใจใส่กันก็จะต้องรีบปรับความเข้าใจกันนะคะในขณะที่คนโสดเนี่ย ความรักไปาดาวพสุัอยู่วินานีบางทีก็เป็นเรื่องของอาการที่หาใครหาคู่แท้ก็ยังไม่เจอหรือมีรักก็ไม่ไม่ค่อยสมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราจะมาใช้ไพ่สีประกอบในคำทำนายกันค่ะอาจารย์ก้อยก็หยิบไพ่มาทั้งหมด3เซตนะคะก็มีไพเ่เป็นของครอบครัวเป็นของคนที่เป็นแฟนกันแล้วก็เป็นคนโสดนะคะแต่ก็ ก่อนที่จะดูก็จะต้องบอกนะคะว่าเราไม่ได้เจะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะท่านที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยเพื่อเป็นกาลังใจให้อาจารย์ก้อยด้วยนะคะเราจะมาดูความรักของคนที่เป็นสถานะครอบครัวกันค่ะหยิบไพ่มา5้าใบนะคะ สถานะครอบครัวนะคะไพ่ห้าใบตัวตวนของท่านคืออัศวินเหรียญคู่ครองหนึ่งเหรียญสถานะต่อมาคืออัศวินไม่เท้าวิวอัปหมดจูนและก็สี่เหรียญก็ โดยภาพรวมนะคะความรักก็มั่นคงมั่นคงดีแต่ช่วงหลังมาจะเรื่องของการทำมาหากินนะคะหรือการงานที่ต่างคนต่างมุ่งมั่นในการทำงานอัศวินถือเหรียญตัวท่านเองก็ช่วงนี้ก็งานเยอะหรือคิดแต่เรื่องเงินนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะคะที่จะดูแลเอาใจใส่ในะขณะที่คู่ครองก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่ๆเข้ามาก็เลยก็เลยทําให้ขาดความดูแลเอาใจใส่กันอกีกและไพ่ต่อมาก็จะเป็นเรื่องอัศวินถือไม่เท้า ยิ่งยิ่งกลายเป็นเดินทางหรือยิ่งไม่ค่อยมีเวลาอีกนะคะทีเนี้ยเรื่องของอารมณ์เรื่องของความหวาดระแวงเรื่องของอ,อความรักความผูกพันมันก็เลยลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นจะต้องเติมความรักกันนะคะมีอะไรก็หมั่นปรึกษาหารือกันนะคะหากหากรู้สึกไม่สบายใจนะคะก็จะต้องปรับความเข้าใจกันนะคะอะไรที่ที่มันมีปัญหาอะไรที่มันหนักอกหนักใจนะคะปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ความสุขก็จะได้กลับมาเยือนแต่เขาก็เตือนนะคะไพ่ก็เตือนว่าลดทิฐิมานะลงไปนะคะหรือจะมีถ้าไม่ตัวท่านก็คู่ครองที่ยังดื้อรัน้นหรือนิสัยเอาแต่ใจตัวเองนะคะ mm hmm. ก็แค่รับฟังความคิดเห็นแล้วก็เอาไพยให้กันความรักก็ยังสงบแล้วก็มีความสุขรับเรื่นดีค่ะนี้เราจะมาดูความรักของคนที่เป็นสถานะเป็นแฟนกันนะคะสถานะเป็นแฟนกันค่ะ อย่าลืมนะคะดาวสุหมาอยู่ตรงวินาศบางทีมันก็เหมือนกับมีมีมคู่ก็เหมือนไม่มีหรออือไม่ได้มีเวลาให้กันนะคะหรือบางครั้งก็เป็นเรื่องของการแอบปื้มหรือ,อ,อความรู้สึกอ่อนไหวอารมณ์อ่อนไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักจะต้องหนักแน่นนะคะเราจะมาดูสถานะของคนที่เป็นแฟนกันนะคะมีหกไม้เท้าอัศวินดาบ 3ไม่เท้าเดินเลิฟเวอร์ราชนีพระจันร์ไพนี้เตือนนะคะคนที่เป็นแฟนกันนะคะของคนวันพุธเนี่ยต้องระวังมือที่สเข้ามาแทรกนะคะตัวท่านเองช่วงนี้นะคะ คนวันพุธเนี่ยพยายามที่จะประครับประคองความสัมพันธ์นะคะต้องใจเย็นมากๆเลยทั้งเหนื่อยเรื่องหน้าที่การงานอยู่แล้วและก็ยังจะต้องประคองความสัมพันธ์กับกับคนรักของตัวเองในขณะที่ช่วงหลังมาคนรักก็เปลี่ยนไปนะคะอารมณ์ก็หงุนหงิดง่ายหรือดื้อรัน้นหรือมีมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาแต่คนวันพุธย,ยังต้องอดทนมากค่ะ เพราะว่าสถานการณ์มันคือสามไม้เท้าถ้าสามไม้เท้าเนี่ยตรงตำแหน่งของความรักมันคือมีมือที่สามเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ใช้เดลิเวอร์นะคะมาเป็นกำแพงนะคะก็คือขอให้ใช้ความรักที่มีต่อกันมาแก้ไขนะคะอย่าไปมองคนอื่นอย่าไปดึงคนอื่นเข้ามาแล้วทำให้โครงการที่ตัวเองวางไว้เนี่ยมันอาจจะยาวไกลมันอาจจะเลื่อนเวลาออกไปเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ให้ความรักความอบอ,อุ่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีอะไรก็บอกกันอภัยให้กันนะคะ,ะการคองคู่จะได้ไม่เลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าใบนี้มันคือเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปดึงเข้ามานะคะหรืออันนึงก็มีความรักอยู่ดีๆก็อย่าไปอ,อย่าไปจีบอย่าไปพูดอะไรให้ความหวังคนอื่นให้เขาเขาเขา้เขา,เขาใจผิดแล้วทําให้คู่ครองเราเข้าใจผิดอีกเนี่ยนะคะงั้น ความรักของท่านในช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องมือที่สามนะคะนี้เราจะมาดูความรักของสถานะสดกันค่ะสถานะสดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าเราจะมาดูนะคะคนโสดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมีเจ็ดไม้เท้ามีหกไม้เท้าเทมโพลนสามไม้เท้า เด็กถือเหรียญคนโสดจะเป็นลักษณะนี้ค่ะว่าเจ็ดไม้เท้าเนี่ยช่วงเนี้ยบางทีก็กลายเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามบางทีเราอาจจะรู้สึกดีกับใครบางคนแต่ในขณะที่ใครบางคนเขาก็เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆเปื่อยๆหรือมีเพื่อนฝูงสังคมเยอะเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยช่วงนี้นะคะ,ะจะจะชอบใครหรืออารมณ์จะ จะรู้สึกดีกับใครก็พิจารณาน,นิดนึงค่ะเพราะว่าเด e t e m p l พล e นี่คือไม่ต้องรียบร้อนค่ะบางทีสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ใช่แต่สิ่งที่เหมือนเหมือนกับเราไปชอบอีกคนนึงแต่เอาไปมาไอคนที่เราไม่ชอบมาชอบลองเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยคนโสดก็จะเย็นๆค่ะเทมเพล e นี่คือเราจะต้องเลือกให้เยอะกว่าเดิมนะคะแล้วก็สถานการณ์คนโสดบางทีไปอยู่ในสถานการณ์แบบ ความรักที่ต้องแย่งชิงหรือเราไปรักกับคนมีเจ้าของนะคะใบที่สี่เนี่ยคือสามไม้เท้าระวังไปรักกับคนมีเจ้าของนะคะมันจะกลายเป็นรักสามเศร้านะคะส่วนใหญ่แล้วคนโสดเนี่ยจะมองว่าช่วงเนี้ยความรักอ่ะไม่หวือหวาหรอกไม่ต้องการก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีภารกิจหน้าที่การงาน อยากทํางานให้จเจริญรุ่งเรืองอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตาแหน่งอยากได้ังค์เยอะๆคนโสดก็มีความสุขกับการทํางานอยู่นะคะแต่ถามว่าอยากมีความรักไหมมันก็มีแวบๆขึ้นมาละค่ะแต่โดยภาพรวมเรื่องงานเรื่องเงินสําคัญกว่าค่ะเอาละค่ะอาจารย์ก้อยก็ดูแบบกว้างๆนะคะไม่ได้จดจงท่านใดเป็นพิเศษคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ